ตอนที่สี่ ฉันเกิดใหม่เป็นพระเจ้าและกลายเป็นเจ้าหญิงแห่งโชค เลเวล หกหกหก พระเจ้าอวยพรอมิตาพุทธสาธุ จงมา จงมา ขอแสดงความยินดีคุณได้รับพรจากเทพีแห่งโชค โอ้เย่ของดีแน่นอน นี่มันเชี่ยแล้วเนี่ย ห้วงมิติจงเปิด เอาล่ะ ในเมื่อนายได้สิ่งที่นายต้องการแล้ว ฉันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ การ์ดเทพีแห่งโชค ฉันให้นาย ลิซี่ ขอบคุณมาก ฉันจะตอบแทนเธอ อืม ฉันจะจำเอาไว้ แล้วเจอกันนะ เจ้ามนุษย์ เสร็จกูด้วยพรจากเทพีแห่งโชค ปัญหาทั้งหมดสามารถแก้ไขได้ ถ้างั้นใช้มันเลยแล้วกัน คำเตือนเกิดข้อผิดพลาดในจุดสำคัญอย่างมาก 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 นี่มันอะไรเนี่ย แจ้งเตือน พรจากเทพีแห่งโชค ใช้ได้เฉพาะกับผู้หญิง ผู้ชายไม่สามารถใช้มันได้ ขี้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 ได้เวลาเปลี่ยนเพศของมึงแล้วสินะเด็กเหี้ย เป็นอะไรไปอีกแล้วบ้าเอ๋ย พวกเธอรวมหัวกันแกล้งฉันหรือไง ย้ำเตือน กรุณาอย่าข่มขู่เจ้าหน้าที่ ไม่ต้องกังวล ตอนนี้กำลังหาทางแก้ไขปัญหา โปรดรอสักครู่ จริงเหรอ ตราบใดที่ฉันแก้ปัญหาได้ ฉันยินดีจะทำทุกอย่าง โปรดไว้วางใจเรา เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาให้ อ่า พบวิธีแก้ปัญหาแล้ว โอ้ ประสิทธิภาพของระบบนี้มันดีจริงๆ วิธีแก้ปัญหาคือ เนื่องจากไอเทมนี้ใช้ได้ผลกับผู้หญิงเท่านั้น งั้นก็เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้หญิงเลยสิ อ๋อ แค่นี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกทะแม่งทะแม่งนะ เอาล่ะ เนื่องจากคุณเต็มใจที่จะทำทุกอย่าง งั้นให้เริ่มเปลี่ยนเพศทันที ฮะ เดี๋ยวนะ รอก่อน สิทธิ์ในการยกเลิก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้พลังแห่งโลก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างร่างวิญญาณใหม่ ของเป้าหมายใหม่ของคุณ เริ่มการวิเคราะห์เป้าหมาย ร่างวิญญาณของเกมนี้คืออะไร และเพศอะไร ถ้าร่างวิญญาณถูกสร้างขึ้นใหม่ เอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว ใจเย็น ใจเย็น รอก่อน รอ รอเดี๋ยว วิเคราะห์ร่างกาย เริ่มการสลับเพศ
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。ああ、気持ちいいな。
เฮ้อ จู่ๆก็รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียอะไรไปสักอย่าง ยินดีด้วยที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนเพศ ฉันไม่ต้องการอยากเป็นผู้หญิงนะ เอาควยฉันคืนมา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตอนนี้คุณกลายเป็นผู้หญิงแล้ว ลองใช้พรจากทีมแห่งโชคก่อนดีกว่า เฮ้อ ไม่มีทาง เพราะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เรามาทำธุรกิจกันก่อนดีกว่า ถ้างั้นบัตรเทพีแห่งโชคใช้งาน คุณได้เป็นที่รักของเจตจำนงของโลก และคุณได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิง คุณได้รับโอกาสในการสุ่มรางวัล คุณได้รับแพ็กเกจพิเศษสำหรับมือใหม่ อีกอย่างนะค่าโชคติดลบ เก้าเก้าเก้า ของคุณหายไปแล้ว และตอนนี้ค่าโชคของคุณคือ หกหกหก หกร้อยหกสิบหก ฉันไม่เคยเห็นค่าโชคสูงถึง หนึ่งร้อย มาก่อน และค่าโชค หกร้อยหกสิบหก ของฉันคือระดับจักรพรรดิยุโรปใช่ไหม ไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นผู้หญิงถึงแม้จะกระทันหันไปหน่อย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เลวร้ายอะไร บ้าเอ๋ย ไม่ได้มีอะไรแย่ไปกว่าการเป็นผู้หญิง ถึงแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนร่างกายของฉัน แต่ไม่สามารถเปลี่ยนหัวใจฉันได้ เมื่อมองย้อนกลับไป ผู้หญิงคนนั้นรู้คำตอบอยู่แล้ว ไอ้บ้าเอ๋ย ลืมมันไปก่อนเถอะ มาตั้งค่าตัวละครให้เสร็จก่อนดีกว่า กรุณาเลือกรูปแบบตัวละครของคุณ ฉันมีรูปแบบสมบูรณ์แบบมีอะไรอีกบ้างที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ข้ามไป กรุณายืนยันชื่อในเกม หือ หมายถึงได้มีชื่อเริ่มต้น ไม่มีใครชื่อเจ้าหญิงเปลี่ยนซะ ทำไมไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อา แก้ไขเกิดข้อผิดพลาด แก้ไขเกิดข้อผิดพลาด ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เพราะคุณชื่อเจ้าหญิง ถ้างั้นเปลี่ยนไม่ได้ก็ข้ามไป กรุณาเลือกตัวตนของคุณ เจ้าหญิงแห่งโชคชะตา สอง สามัญชน ไม่เป็นไรนะ ลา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  เฮ้ย เฮ้ย ไปตายเลยไป